ให้เชื่อมั่นในตัวนูเว้ย
ข่าวไม่เคยรู้
เชื่อมั่นในตัวนู โอ้ เบบี้
โอ้โหเลยด้วยกู
ปืน โอ้โห ว้าว อะไรกันนี่เฮ้ย AK ว่ะสวย มึงลงมาที่ไหนกันจ๊ะ
ว้าว
ลงมาสิ
ว้าวของแต่งไอ้เหี้ยว้าวของอื่นเออเจอแล้ว
มีเว้ย
มีสิทำไมจะไม่มี
หายาก
ไอ้ลูกซองน่าเล่นดีนะแต่มาเล่น
เหี้ย ไปเจอ
เฮ้ยใครชิง
ลูกซองน่าเล่นนะแต่มาเล่นดีกว่า
เฮ้ยปอนมึงชิงกระเป๋ากูไป
อ่ะไปชิง
ไอ้เหี้ยนี่
ไปชิง
<laughs> แม่งเอ้ยต่อหน้าต่อตา
ไม่มี
มึงจะยิงทำไมเหี้ย
<laughs> อ่ะ เฮ้ยเหี้ยศัตรู
เวลายิงเล่น
ตกลงนี่ยิงจริงเลยยิงไม่จริง เพราะนั้นยิงจริงว่ะ
เฮ้ยมันลงมาเฮาตอนไหน
ไม่รู้
โอ้น่าลองถามมันน่าลงมาตอนไหน
เสียงเท้าอ่ะ
ลองถามมันแหละ
ข้ามัน สวยโอ้สวย
สวย สวย
โอ้ฟิกชื่อกูเนี่ยขึ้นรัวๆเลยเว้ยแต่กูไม่ได้ฮิวเลย
สวย
ปืน
เฮ้ยชี้ยนี่
ขอสักตัวขอสักตัวขอ Thank you
อืม คนยิงต้องได้ของ
ปอน
เอาหลังกู
โอ้ my god โอ้ my god
นะได้แค่หลังลงเต็มๆเลยตู้ม
โดนทีมึงยืดแน่เว้ย
ยืดเลย นิ่งเลยเว้ย
จะ
เอ้ยอันนั้นประตู
นิ่งเลย
ยืดเลย
แถวนี้เปิด
นิ่งเลย
นิ่งนิ่งเลย
รอประตูแถวนี้เปิด
นะ
ประตูแถวนี้เปิด นั่นไงไอ้บีมกูว่าละ
อะ โดนระเบิดแล้ว
I'm really sorry.
โดน โดนระเบิดเลย
ชุบบีมเลย
ไอ้บีมโดนแล้ว
ชุบบีมชุบบีม
บีมโดนแล้ว
แล้วอยากลองของเลย
คนบาปทั้งนั้นที่โดน แต่นี้บีมโดนด้วยเฮ้ยแต่นี้บีมคนบาป
คนบาป
ตัว
ไปฟาร์มปอนมาปอนมา
เราไป
เอิ้น
อย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่ง
ไอ้นู่ขอ
เมาเฮ้ยมีคนมีเสียงมีเสียง นายมีคนมีคนมีคน
อ้าว
ไอ้ที่กูยิงได้กี่ตัววะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวอ้าวนี่คนหมดเลยเหรอ
ตัวเดียวเอง ตีหนึ่งเต็มๆเลย
ฮะ
นู มันต้องมีใครสักคนที่จะต้องโดนเชื่อกูไหม
อย่าแป๊บ
อ้าวคนหรือบอทอะ
แค่ปริศนาแป๊บนึง
คนหรือบอทอะ
หมูโคน คน
เขาโยนระเบิดไฟปะ
ยิงทีนี้
เดี๋ยวไอ้ปอนมึงเก็บชุดบอทมาเลย
โอ้ยจัดวันนี้
อ่ะ
มึงเก็บชุดบอทมา
เออใช่
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าบอทวิ่งตามกูไอ้เหี้ย
ใช่
ตกใจหมด
เก็บไปห้องดีกว่า
บทที่ยิงไม่ได้กันเลย
เอาเราไปล่าคนกันเฮ้ยอยู่กลางวงเลย ชิวๆเลยนี่ โอ้ เฮ้ยมึงขับมอเตอร์ไซค์ไปไหนกันนะ
หยอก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 
เฮ้ยมึงสองคน
อ๋อเด็กแว้นไง
ขับไปไหน เฮ้ย
ไม่รอใช่ไหมไอ้ไหนบอกไม่รอใช่ไหม ระเบิดเด็ดไปเลย
ขับไปไหนกัน
เก็บสโมกไปได้โนเก็บระเบิดเอง
ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงขับไปไหนกัน เออเอารถยนต์มาไป
เฮ้ยสักรอบมา
สักรอบ สักรอบ
<laughs>
ไปไหนไปล่าคนดีกว่า
เลย ประวัติศาสตร์อีกแล้ว
จะได้กิฟเลเซอร์ตอนเนี้ย
ประวัติศาสตร์อีกแล้ว
จะได้กิฟเลเซอร์
ไม่เจอไอ้นู้นตรงสคูอ่ะมีเว้ย ตรงสคูอ่ะมีเว้ย
เจ้า ข้านไปเอาละเจ้าไว้เข้าชาร์จ
เราจะหมุนฟันเฟืองประวัติศาสตร์ไปด้วยกัน
หมุนฟันเฟืองมาด้วยกัน มันบังคับมาถึงเลยวะ
เจ้าไว้เข้าชาร์จ
บังคับมาถึงเลยวะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
อืม
ได้ของดีไว้เฮ้ย
นุ เก็ตอินอาคา please
เขารู้ท้อเขารู้ท้อเขารู้ท้อ
โอเคจัดไป
รู้ท้อ
ถ้าน้องต้องการพี่ก็จัดให้
แน่นอน
ฮัลโหล
เข้าทางบนยังไม่มีสโคปซอง ไม่มีสโคปซอง
มีสโคป3
ไม่มี
เนี่ยคุณต้องการเกาะ
ปัง หาคลิปเลเซอร์มาก่อน
เหี้ยเอ้ยตกใจหมด
สวย
ตกใจ
ไอ้เหี้ยตกใจหมด
เอ้ยได้จุดแบบก่อนเลย
พี่โน พี่โนไทยไฟ
เอาคูณสามมาได้แล้วเล่นคูณสี่ดีกว่า
เรียงวะ
อ้าวมันตายอ่ะเข้ามาในนี้
สาม
เดี๋ยว
เขาเล่นสไนด์ได้แต่เนี้ย
ขาวจั่วเลย เดี๋ยว
ลูกไง <laughs> สักลูกไง
เฮ้ยเดี๋ยวบอทกระโดดได้งั้นเหรอ
หาห้า
เดี๋ยวบอทกระโดดได้งั้นหรือ
มีสไนด์ปะ เฮ้ยมินิมินิขอมินิ
มินี่
ขอมินิมาเข้าเล่น
บอทกระโดดได้งั้นเหรอ
ขอศูนย์เขียวหน่อยใครมีบ้าง
นุบอทกระโดดได้เหรอวะ
กระโดดได้
ใครมีกระสุนเขียวบ้างเนี่ย
No ฮ่า คนยิง
I'm really sorry.
ตรงไหนวะ
ไอ้บีมยิงไอ้เหี้ย
บีมปืนลั่น
Help!
ห้ามกระสุนก่อน
ไม่มีคน กูเองกูเองกูเอง
ตรงไหน ปืนเขียวบ่มีเนี่ย
ว้าว
สไนเลยนุ
ไหนมีอย่างทนายปืนยังมีปืนยัง
ตรงนี้มีรีโหลดสไนว่ะ
ไม่เอาละได้ละ ให้กระสุนเขียวก่อนตอนเนี้ย
เชี่ยกูมองรถเป็นคนไอ้สัตว์
ปอนจ้านะ
ใน
ปอน
ใน
นี่ เออได้
เนี่ยกูอยู่นี่แหละแกเขาจะไปไหนอ่ะ ฮะ แล้วกูขึ้นไปเล่นบนเขาเอง
เนาะ
กูขึ้นไปเล่นบนเขา
เรามาเล่นแบนปูนดีกว่าเดี๋ยวมา
ว้าว ว้าว
ไว้ใจกู ไว้ใจกู
โอเค
ไว้ใจกูไว้ใจกู
โอเค
ไปไม่รอเลยเด้อ
ปลอดภัยปลอดภัยยังไงก็ปลอดภัย
มีปลอดภัย
ตุ้มระเบิด
มีรถสองคันเลยว่ะเฮ้ยโหสวย
อ๋อ
โชว์รูมรถไง
Marked a location.
เออ โอ้ย รอเว้ยรอส่องเดี๋ยวเลยเว้ย เราอยู่กลางวง ให้บีมขับ
นี่ได้เลเซอร์แล้วสวย
ให้บีมขับรถเล่นว่ะ
คอมเพน เฮ้ยไอดอปไอดอปไอดอป
เฮ้ยปอนได้ยินเสียงปืนไหม
280
ได้ยิน
ไอดอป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 ตกไอดอปตกใกล้ๆ
ด้านโน้นเลยเว้ย
285
เฮ้ยตายเฉย
บีมไอดอปตกทางหลัง บีม
ตรงนี้เลยเว้ยปอน
วิ่งไปก็ได้แล้วไป
Marked a location.
บีม บีมลงไงครับไอเอาไอดอป
โห
โอ้
ไอบีมลงโอ้
BE Sport
บอกขึ้นลงลงลงอย่าไปเอาไอดอปไอบีม
บิมไมบักเว้ย
หน้ารถไหมไปเอาไอดอป
Enemies ahead!
ไปไปไปเอาไปเอา
ยิงอะไรวะ
เอาไปเอาไปเอาเอา
เออข้าสครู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  เดี๋ยวไอ้น้อยเหมือนได้ยินเสียงปืนข้าสครู
วิ่งมาอย่างนี้
สวย
อันนี้คนนะ
โอ้
พี่ยังไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
โหโอ้โห เชี่ยมันเคาะใส่กู
<laughs> นู นูนอนแล้วเหรอ
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบได้ชุบได้
นูนอนแล้วเหรอ นูแค่นี้นูนอนแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
นูนอนแล้วเหรอ
อย่าสโมกอย่าสโมก
สมองเชื่อกูเชื่อกูสมองเหอะ
บอกว่าอย่าสโมกอย่าสโมก
เชื่อเจอละ
บอลไม่เห็นผมปอนเห็นแต่บีมเนี่ยบีมมันจริงอ่ะ เดี๋ยวกูเล่นเฮ้อะเดี๋ยวกูเล่นเฮ้อะแป๊บ
Watch out!
ตาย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 
Watch out!
ขอปัญญาแป๊บขอปัญญาแป๊บแล้วตัวตรงไหน
I'm out. Need ammo.
ไอ้บีมโดนบอดยิงเหรอ
ไอสัตว์เอ้ยยิงกู
ตรงไหน
เฮ้ยไป
บอลจุ๊บกัน
นู
เอาอีกแล้ว
อยู่หลังมึงปอน
ของบอลอยู่นี่
Watch out!
ฮะเอาเย่
อยู่ในหมอก
เชี่ยละ
มันอยู่ในหมอก
เอาก็ชุบอยู่นี่ไงชุบอยู่นี่เย่
นูอยู่นี่
โคนละโคน
เอาเย่
นูอยู่นี่ ไอ้บอล
เย่ กูแม่งโลกเลยเย่
ตัวข้างบนแตะแล้วบะ ตัวข้างบนแตะแล้วบะ
ตายละตายละตรงข้างประตูตายละ เดี๋ยวใครโยนระเบิดใครโยนระเบิด
โอ้ยมันมี
ใครโยน มีคนโยนระเบิด
ไปโยนะ
ไม่รู้
Enemies ahead!
มีคนบะ
ไหนวะ
เฮ้ยรถ
กระสุน
ตะเกามาแล้ว
เข้าบ้านหน้าเนี่ย
เขียว เอากระสุนเขียวหน่อย
เข้าบ้านหน้า
กระสุนเขียว
<coughs>
มีบอกว่าอะไร
Watch out!
กระสุนเขียว
เฮ้ยมีรถกลางไปมีรถกลางไป
เก็บไปดรอปอ่ะ
รถ <coughs>
ไปแล้วไปแล้วไปเตะดอกไปเตะดอก มันจอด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 วิ่งวิ่งวิ่ง
Enemies ahead!
โอ้มันอยู่ปูนเลยเนี่ย
เฮ้ยมีเสียงยิงระปุ้นว่ะ
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านดีกว่า
โอ้โหเลดโซนด้วย
เดบกลางน้ำเลยเฮ้
เฮ้ยมีคน
เดี๋ยวไปดู มีเห็นแล้วเหรอ ถ้าอยู่บนเขาเอ้ย
น็อกน็อกน็อก ซ้ำดิซ้ำมาดิ
พยายามอยู่พยายามอยู่พยายามพยายาม
Watch out!
น็อก
อืม
เย็นเลดโซน มันตัวอยู่ตรงบนทำไหนยังมาหมด
ไอ้เหี้ยหนูกระสุนเขียว
ในโซบในโซบในโซบบอดอะที่โน้ยิงไว้อะ
Need ammo.
บีมมีกระสุนเขียวไหม
อาบน้ำมาแล้ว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 
ปอมมีกระสุนเขียวไหม ขอสักแม็กนึง
ฮะ
ขอสักแม็กนึง
ลูกไงอะ
ลูกห้าลูกเขียวอ่ะ
ไม่ได้ใจเหรอ
<laughs> ชิบหายแล้วกูเหลือ17นัดทับสูตร
เจอกูใจลูกเจ็ด
มาตามมา ที่หนึ่งว่ะ แค่เอื้อมมือ
ฝั่งปุ้นมีเด้อ
ฝั่งไหน
60มี
โอเคไหนกูขอกระสุนก่อนขอกาตรงก่อน
ที่60 มีกำลังยิงกันอยู่เดี๋ยว นี่จับตรงเอามาต้องการอะไรในนี่มี
เฮ้ยมึงยิงกันทำไมอย่าเพิ่งยิง เฮ้ยโน้มีตัววิ่งว่ะ
ตรงไหน
สวย กระสุน กระสุน
ดูกันง่ายอย่างวะกูดูโคตรยากเลยเฮีย
กระสุน กระสุน
ว้าว
หลังมีวะ
หนังมี
ชิปหายละกูเล่นหลังรถอะ
วิ่งมาละ
นี่กูเห็นแล้วมันต้องเข้าวงมันต้องเข้าวง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
มันต้องข้ามมา
ตรงไหนตรงไหน
Enemies ahead!
โดนไปนัดหนึ่ง
นั่นเนี่ยอยู่บ้านอะ
เออ ปล่อย มันต้องข้ามมามันต้องข้ามมา เนี่ยไอ้เราต้องตก
หายไปแล้วค่าสายตาไปเลยเฮีย
เนี่ยไอ้เราต้องตกในน้ำแต่ว่า
สายตาไปแล้ว
ระวังบ้านนะ
อยู่ขวานะนายเอ้ยขวานะบีม
ดูเรือดิ
Enemies ahead!
เออ มีรถจอดนี่กันหนึ่ง
Marked a location.
ข้ามฝั่งไปก่อนนะ ดูกัน เฮ้ยข้ามฝั่งมาวงมาแล้ววงมาแล้ว
เดี๋ยวปั๊มยาน้ำอยู่ดูอยู่ดู
โอเค
เฮ้ยเครื่องฟังกับบีมอยู่ฝั่งนั้นก็ได้แถวเล่นฝั่งหนึ่ง
จะเล่นจะได้แล้ววงไง
วงอะดิ
ไปไหนวะ
แล้วชิดยิงกันแล้ว
ไหน
ไปนู่นขับมาเลย
ครับมังกรเนี่ย
เออวิ่งข้ามสะพาน
บาวันโดดน้ำว่ายน้ำไปเลย ไป
เดี๋ยว
มาเข้าวงก่อน
ไปเข้าวง
เดี๋ยวมันจะ เข้าวงเลยเข้าวงเลย อะไรเช็คเตรียมดูรังหินเดี๋ยวจะขับบนรังหิน
หลัง airdrop มีหลัง airdrop มี ตรงนี้ได้นู่นตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
ตรงไหน
จนหินได้เลยจนหินได้เลยเออ
เฮ้ยขวามีขวามี
โอ้
บนเขามีอะ
โหเจ็บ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 
แต่น้ำอยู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 ่น้ำ
สวยสวย
ตายหนึ่ง
สวยสวย
บนเขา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 
ป่าไอ้
ตรงไหนตรงไหน
ตรงไหนตรงไหน
โอ้ อมซ้ายให้
อ้อมเลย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 ระวังระวังระวัง ระวังอย่าโผล่หัวอย่าโผล่หัวหมอบไว้หมอบหมอบหมอบ
ตรงไหนวะ
บนเขานอนอยู่
ใกล้ๆหน่อย
บีมเลยบีม ชุบไปชุบไป แค่ที่เล่นก่อน เชี่ยวงบีบ
วงอะดิ
นะอ้อมด่วนเลยรออยู่รออยู่รออยู่อ้อมด่วนเลย
โอเคไอ้เข้ามาละ
อ้าว
เอา
ดีมั้ง
ยิ้มโอ้ยเฮียโอ้โห เข้าหัวเลยเฮีย
Watch out!
ขาโดนขา เอ๊ะ
รออยู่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 
เอ๊ะเตก
น็อกหนึ่งหน่อย
ดูความสำเร็จ
โอ้ยนะมาซ้าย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 ละมาซ้ายละไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนอยู่ไปชุบเพื่อนหลังหินหลังต้นไม้ นี่
Enemies ahead! Enemies ahead!
นี่เลยหลังต้นไม้นี่เลย ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยรออยู่รออยู่มาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนอยู่มาชุบเพื่อนอยู่
เดี๋ยว
Enemies ahead!
มีตัวใกล้ไอ้
Watch out!
ตอนน็อกแล้วตอนน็อกแล้วเนี่ยนะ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 ตรงนี้ตรงนี้เลย ยิงรอเลยยิงรอเลย มาแล้วนะนะออกมาแล้วไปแล้วไปแล้วหายแล้วหายแล้ว
นี่ไง
เฮ้ย
สวยที่หนึ่ง
ว้าว
โอ้โห
นี่แหละทีมเวิร์คของจริง
เป็นไงครับน้องๆ
นี่แหละทีมเวิร์คของจริง
โอเค
เจ๊ค่า16 เว้ย
เป็นไงครับน้อง
ของไรเฮียไปเล่นอาวี
ๆอ้าว
แบนตลอดไปละ
โอเคโอเคโอเค
พวกเจอกันพวกเจอกัน